สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาครับ คุณลูกค้าต้องบอกว่าห่างหายกันไปนานมากๆเลยนะครับผมไม่ได้อัปโหลดวิดีโอนะครับหรือว่าพาลูกค้ามารีวิวสินค้าน่าจะเกือบครึ่งเดือนเลยคุณลูกค้าครับต้องขออภัยลูกค้าทุกท่านเลยนะครับยังไงก็เปิดคลิปนี้มาน่าจะเป็นคลิปแรกของพศสองพันยี่สิบสามเรานะครับผมก็เลยขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับหรือว่าคุณผู้ชมนะครับผู้ที่ติดตามนะครับช่องทาง Youtube ของเราหรือว่าเพจ Facebook ของร้านเรานะครับยังไงผมกราบสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะขอให้ท่านมีความสุขแล้วก็ร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังใจปรารถนานะครับเข้าเรื่องของเราเลยคุณลูกค้าวันนี้ผมพามาชมนะครับเป็นชุดรับแขกสี่ชิ้นไม้สักทรงโมเดิร์นนะครับเสาเหลี่ยมสีเสี้ยนขาวต้องบอกว่างานตัวจริงนะครับสีสวยมาก signature ของทางร้านผมเลยนะครับอย่างที่ผมเรียนไปทุกๆคลิปเลยนะครับสีเสี้ยนขาวตอนนี้กระแสต้องบอกว่ามาแรงมากๆนะครับแล้วสีเสี้ยนขาวที่คุณลูกค้าเห็นแบบนี้ผมการันตีว่าไม่ได้มีเขาเรียกว่าให้เห็นหรือว่าทำกันหลายๆที่ผมการันตีนะนิดนึงนะครับลูกค้าต้องบอกกันก่อนว่าสีเสี้ยนขาวเนี่ยมันต้องใช้ในเรื่องของรายละเอียดนะครับแล้วก็ความละเอียดของช่างนะครับแล้วก็กระบวนการการทำด้วยนะครับ ข้อแตกต่างก็คือของผมเนี่ยจะเน้นคุณภาพรายละเอียดให้กับลูกค้าเลยนะครับต้องบอกว่าถ้าสีเส้นขาวเนี่ยไม่ละเอียดเนี่ยสีมันจะออกมาไม่สวยมันจะไม่ smooth แบบนี้นะฮะยังไงวันนี้ก็ขอฝากกันนิดนึงท่านใดที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะฮะเข้ามาชมแล้วนะครับเนาะลูกค้าเป็นยังไงผมขอเป็นกำลังใจนิดนึงแล้วก็ท่านจะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆด้วยนะครับพอผมอัพวิดีโอกดกระดิ่งไว้เลยยังไงผมอัพวิดีโอมันก็จะขึ้นวิดีโอใหม่ๆให้คุณลูกค้าได้ ชมกันนะฮะว่าเผื่อท่านได้สนใจนะครับ มาเข้าต่อกันเลยครับคุณลูกค้าผมขออนุญาตให้เป็นราคาแจงเป็นตัวตัวไปเลยนะฮะเบื้องต้นก่อนเจ้าตัวยาวนะครับเป็นขนาดลึกหกสิบห้าเซนนะครับยาวสองเมตร สูงรวมตัวท็อปนั่งเนี่ยคุณลูกค้าถึงพื้นล่างเนี่ย สี่สิบเซนนะครับพนักพิงหลังเนี่ยสูงถึงพื้นล่างเนี่ยอยู่ที่แปดสิบเซนนะครับความหนาของตัวท็อปนั่งก็หนึ่งนิ้วเต็มนะครับอันนี้ผมเคยรีวิวบ่อยๆเนาะแต่ท่านใดที่ยังไม่เคยเข้ามาชมก็ตัวนี้สีเส้นขาวนะครับคุณลูกค้าหน้าร้านผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ท่านใดอยากจะจัดเซตแบบนี้จัดเป็นตัวมานั่งเดี่ยวไปอีกสักคู่หนึ่งนะครับตัวมานั่งเดี่ยวตัวนี้นะครับลึกเนี่ยคุณลูกค้าหน้าถึงหลังอยู่ที่หกสิบเซนหน้ากว้างอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเซนนะครับความสูงรวมเท่ากันคุณลูกค้าสี่สิบเซนครับแล้วก็พนักพิงหลังนะครับถึงพื้นล่างอยู่ที่แปดสิบเซนเท่ากันเลยตัวนี้สีเส้นขาวอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับคุณลูกค้านะครับวันนี้ก็มาสองตัวเลยแล้วก็ประกบคู่กับตัวกลางนะครับขนาดความลึกตัวกลางอยู่ที่หกสิบคุณลูกค้ายาวหนึ่งเมตรนะครับความสูงรวมอยู่ที่สี่สิบเซนนะครับตัวนี้สีเส้นขาวอยู่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับคุณลูกค้า ท่านใดชอบอยากได้แบบนี้ทั้งเซตสวยๆแบบนี้คุณลูกค้าคุณลูกค้าสามารถจัดเซตแบบนี้ได้หรือว่าท่านใดมองแล้วชอบอยากจะได้แค่โซฟาตัวยาวก็ซื้อเฉพาะตัวยาวได้นะครับชอบเฉพาะตัวนั่งเดี่ยวกับตัวกลางหรือว่าคุณลูกค้าชอบตัวไหนแยกได้หมดเลยนะครับแต่วันนี้ผมเขาเรียกว่าผลิตออกมาแล้วก็มาจัดเซตเป็นชุดให้กับคุณลูกค้านะครับก็มีลูกค้าบางท่านผมก็นิยมใช้กันแบบนี้นะครับจัดเซต full option แบบนี้สี่ชิ้นเต็มชุดก็สวยเช่นกันนะครับ ประมาณนี้เลยดีไซน์ก็ต้องบอกว่าเป็นดีไซน์รุ่นใหม่ครับคุณลูกค้าเป็นเสาเหลี่ยมนะครับไม้ตันๆแน่นๆนะฮะแล้วก็ขาเนี่ยลงมาเป็นเสาตรงๆเลยดีไซน์ดีคุณลูกค้าผมบอกเลยว่าโมเดิร์นแล้วก็ทันทันสมัยทำความสะอาดง่ายเสานี่ก็หน้าสี่นิ้วคูณสี่ตันนะครับทั้งทุกตัวเลยตัวกลางก็เสาสี่ สี่ครับตัวนั่งเดี่ยวก็สี่คูณสี่ตัวยาวก็สี่คูณสี่ นะครับประมาณนี้เลยคุณลูกค้าท่านใดสนใจยังไงทักเพจ Facebook ร้านมาได้เลยนะครับผมขึ้นเพจให้เลยเนาะด้านล่างเพจก็ปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยายังไงฝาก ลูกค้าทุกท่านหรือว่าผู้ชมทุกท่านนะครับฝากเข้าไปกดติดตามถูกใจกันไว้นิดนึงนะครับเนาะเพื่อจะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆเดี๋ยวผมพามาอัปเดตพามารีวิวแบบนี้เป็นประจำนะครับก็ยังไงฝากด้วยเลยนะครับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากติดตามหน่อยแล้วกันนะครับเนาะเพื่อว่าเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ลูกค้าจะได้ชมสินค้าอยู่บ่อยๆเป็นประจำครับหรือว่าท่านใดมีพี่ป้าน้าอาคนรู้จักที่กำลังมองหานะครับเฟอร์นิเจอร์ไม้สักไม้จริงยังไงผมฝากด้วยเนาะร้านผมเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ครับร้านผมเปิดมายี่สิบกว่าปีแล้วนะครับยังไงฝากลูกค้าทุกท่านด้วยนะฮะไว้เป็นในอ้อมอกอ้อมใจนะครับปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาครับผ่านไปผ่านมาคุณลูกค้าครับร้านผมติดถนนเลยนะติดถนนสามสี่เจ็ดปทุมบางปะหันท่านใดผ่านมาแวะมาเที่ยวได้นะครับก็มีเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับไม้สักโดยตรงอย่างเดียวเลยนะครับก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านนะครับมากกว่าร้อยร้อยรายการคุณลูกค้าท่านใดผ่านมาแวะมาเที่ยวมาชมเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ครับหรือว่าโทรสอบถามที่เบอร์เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ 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 หก หก สี่ เก้านะครับหรือว่า add ไลน์มาที่ add เบอร์นี้ก็ได้นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ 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 หก หก สี่ เก้าครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าฝากไว้ด้วยนะครับเนาะท่านใดสนใจก็ inbox สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับรีบจับจองเป็นเจ้าของได้เลยเพราะว่าตัวนี้ผมเพิ่งผลิตเข้ามาสีต้องบอกว่า match กันทั้งชุดนะครับก็ประมาณนี้ครับเนาะยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคุณลูกค้าวันนี้ก่อนจากกันไปเช่นเคยครับขอให้ท่านมีความสุขนะครับ ร่างกายแข็งแรงครับแล้วที่สำคัญเลยร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมต้องขอตัวเราท่านไปก่อนครับผมสวัสดีครับ